สวัสดีครับคุณผู้ชมผมบอลจาก Autobahn นะครับวันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Maxton Design สินค้า Aero Part จากประเทศโปแลนด์ครับ อันนี้เราก็มาดูสินค้ากันเลยนะครับมาก็เป็นรูปลักษณ์แบบนี้เลย มีพลาสติกห่อหุ้มมาด้วยแล้วก็สกรีนโลโก้ Maxton ก็ ตัวนี้จะเป็น diffuser นะครับด้านหลังของ ก็จะมีโค้ดบอกครับเป็นของ BMW นะครับ6 Series G32 GT นะครับตัวสินค้าก็ห่อหุ้มมาอย่างดีนะครับ ก็จะมีพลาสติกแล้วก็กันกระแทกมาให้ด้วย อันนี้แกะออกมาก็จะเป็นกันกระแทกนะครับ แล้วก็วัสดุก็เป็น ABS เพื่อใช้ยานยนต์โดยเฉพาะเลย ตัวนี้ก็จะเป็น diffuser ล่างติดกับ diff อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีโลโก้เป็น Maxton Design ด้วย วัสดุก็เข้ารูปแน่นอนครับเพราะว่าเป็นของแท้ ชิ้นต่อไป สปอยเลอร์ของ Maxton Design นะครับก็จะมีโค้ดบอกเหมือนกันว่าจะเป็นของรุ่น BMW นะครับ6 Series G32 GT นะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยมีห่อมาด้วย วัสดุชิ้นงานก็ เรียบเนียนเข้ารูปแน่นอนครับอันนี้ก็จะมีเป็นตัวแผ่นสติกเกอร์กันรอยมาให้ด้วยครับ ก็โลโก้ Maxton Design เหมือนเดิมของแท้ครับมี 3M แปะมาให้แล้วนะครับก็เราสามารถเอาไปติดตั้งได้เลยตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นต่อมาครับผม Rear Side Splitter ก็จะมีรหัสโค้ดบอกเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นโลโก้ นะครับของ Maxton Design มีสกรีนมาด้วยนะครับเป็นนูนๆอยู่ด้านในตัวนี้ก็จะเป็น front lip นะครับก็คือลิ้นหน้านั่นเอง ถ้าจับดูก็จะรู้เลยว่าวัสดุเนี่ยเป็นแบบ premium grade นะครับโลโก้ด้านหน้านะครับก็จะมีทุกชิ้นเลย มีตัวกันรอยมาด้วย นะครับ ชิ้นสุดท้ายนี้ ยาวสุดๆเลยนะครับ <laughs> ก็จะเป็นตัว side skirt นะครับของ ซีรีส์6 32 GT นี่ก็จะเป็นตัว side skirt นะครับของซีรีส์6ก็จะมีกันรอยมาให้เหมือนเดิมครับแล้วก็มีสกรีน รูปทรงก็เข้ารูปแน่นอน อันนี้ก็สินค้านะครับถ้าจับดูก็รู้เลยว่าน้ำหนักเบามากนะครับก็ทำมาทำให้แบบพวกหลักอากาศพลศาสตร์ก็ดีขึ้นนะครับถ้าติดตั้งเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะมาด้วยกัน2ชิ้น ของที่พูดไปนะครับทั้งหมดก็จะใส่ใน BMW 6GT นะครับก็คือรอบคันเลย ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ Aero Part นะครับของแท้ Maxton Design จากประเทศโปแลนด์นะครับก็ สั่งเข้ามาได้เลยครับ ทางช่องทาง @Autobahn มีช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆ เดี๋ยวทิ้งไว้ด้านล่างนี้ ให้ลูกค้านะครับติดต่อเข้ามาได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมบอล Autobahn ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ